รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
To be professional.
สนับสนุนโดยนาฬิกาโอเรียนท์ The best Japanese Mechanical Watch.
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ To be Professional ครับพบกับผมสิทธิบุญพรคุณชมพูครับรายการที่จะช่วยเพิ่มพูนทักษะความเป็น Professional ให้กับคุณผู้ชม Fabulous Pro นะครับคุณผู้ชมจะได้พบกับเรื่องของบุคลิกภาพนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับใน Advice by นิชยานะครับและอัปเดตงานปาร์ตี้อีเวนต์นะครับในแวดวงสังคมต่างๆและจะได้พบกับ Professional ซึ่งเป็น Celebrity คนดังนะครับ Signature Studio นะครับจะได้พบกับสาระน่ารู้ประจำสัปดาห์นี้นะครับและช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมจะได้พบกับดรสมศักดิ์ชลาชนใน Born to be Professional ครับและสัปดาห์นี้นะครับจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยในไฮไลท์ของทางรายการครับ
ซึ่งลักษณะโดยทั่วไปนะคะของการยืนนะคะที่จะให้เราดูสง่างามนะคะคุณผู้ชม เริ่มต้นตั้งแต่ขาเลยนะคะ และกรณีที่เรายืนฟังโอวาทนะคะคุณผู้ชมเราก็ต้องยืนให้ตรงนะคะ รวมทั้งสายตานะคะ ต้องตรงไปที่ผู้ให้โอวาทตลอดนะคะ
เฮ้ยตื่นเต้นมากเพราะว่าไอคอนแต่ละคนเนี่ยคือตัวพ่อตัวแม่หมดเลย
แล้วก็ไม่ได้ทำให้เวอร์วังอลังการมากเกินไป หรือว่าถ้าเราชอบที่จะเวอร์มันก็อดไม่ได้เพราะเราเกิดมาเพื่อจะสนองความสุขของตัวเราเอง
เทคโนโลยีสำคัญมากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเวลาลูกค้าเข้ามาทำสีผม เราจะเอาเครื่อง micro mist ทำสีกับผมลูกค้าแล้วทำให้เส้นผมลูกค้าสมดุลกับสีที่ลงตัวค่ะ
แต่คราวนี้นางมาแล้วนะครับที่เมืองไทยก็คือคุณแม่มาดอนน่านั่นเอง ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยนางไว้และไว้ผมทรงที่เป็นเส้นตรงมากๆเนี่ยมันจะทำให้แข็งอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องสีผมของนาง จะต้องออกเป็นสีบรอนซ์ตลอดเวลา ผู้ชมรายการอยู่บอกว่า เอ๊ะ แล้วเราไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์แล้วเราจะมาใช้เป็นไอคอนของเราแล้วจะทำก๊อปปี้นางได้ยังไง
สัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมครับ Advice by นิชยานะครับพี่ตุ้มนะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้เกี่ยวกับเรื่องของบุคลิกภาพอีกสิ่งหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแต่ว่าจะเป็นยังไงไปชมพร้อมๆกันใน Advice by นิชยาครับ
ช่วง Fabulous Pro
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดิฉันณิชยาชัยวิสุทธ์นะคะ พบกันเช่นเคยค่ะ ใน Advice by ณิชยาค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ตุ้มอยากจะเสนอในเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพที่ดีนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะเสริมสร้างได้นะคะ ด้วยท่าทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยืนการเดินหรือว่าการนั่งค่ะ แต่สัปดาห์นี้นะคะ ตุ้มจะเน้นในเรื่องของการยืนก่อนค่ะคุณผู้ชม การมีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ มองอย่างไรก็ดูดีค่ะคุณผู้ชม ต่อให้ไม่สวยหรือว่าไม่หล่อนะคะ เหมือนอย่างดารานะคะ เราก็สามารถที่จะมีบุคลิกที่ดีได้นะคะ โดยเราก็สามารถที่จะดูโดดเด่นด้วยท่าทางที่สง่างามได้ค่ะ คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าถ้าเราสามารถสร้างบุคลิกที่ดีด้วยวิธีง่ายๆ ในช่วงแรกๆนะคะ เราอาจจะดูฝืนไปบ้างค่ะ แต่ถ้าเราทำจนเป็นนิสัยนะคะ ไม่นานก็จะชินค่ะ จนกลายเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวไปเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม และในวันนี้นะคะ ตุ้มก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในรูปแบบของการยืนมาแนะนำกันค่ะ คุณผู้ชมคะ เราก็จะมาพูดกันนะคะ วันนี้ในเรื่องของการยืนแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการค่ะ โดยเราจะเริ่มนะคะ ด้วยการยืนโดยทั่วๆไปกันก่อนค่ะคุณผู้ชม ซึ่งลักษณะโดยทั่วไปนะคะของการยืนนะคะที่จะให้เราดูสง่างามนะคะคุณผู้ชม เริ่มต้นตั้งแต่ขาเลยนะคะ ขาเนี่ยเราต้องยืนที่แบบว่าไม่ชิดเกินไปแล้วก็ไม่ห่างจนเกินไปนะคะลำตัวก็ต้องยืนตรงนะคะ รวมทั้งอกผายไหล่ตั้ง ศีรษะก็ต้องตรงนะคะคุณผู้ชมไม่ยืนเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ซึ่งจะดูไม่ดีค่ะ และแขนนะคะคุณผู้ชมก็ต้องตรงแนบลำตัวของเราค่ะ ส่วนการยืนแบบเป็นทางการนะคะคุณผู้ชมลักษณะการยืนนะคะ เราก็ยังคงไว้ในแบบที่กล่าวไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะ ส่วนการยืนนะคะต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะ หรือผู้อาวุโส รวมทั้งผู้ที่เราเคารพรักนะคะ ก็จะมีการเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ก็คืออาจจะโน้มตัวลงมานิดนึงนะคะ ซึ่งแสดงถึงความอ่อนน้อมนะคะ รวมทั้งมือนะคะ เราก็จะประสานกันไว้ข้างหน้าเราค่ะ หรือว่า วางทับกันแบบนี้ก็ได้ค่ะคุณผู้ชม กรณีที่คุณผู้ชมนะคะได้รับเชิญไปในงานพิธีต่างๆนะคะ แล้วก็มีท่านประธานมาเป็นประธานเปิดงานนะคะ เมื่อท่านประธานมาถึงงานนะคะ กรณีที่เรานั่งอยู่นะคะ เราก็ต้องลุกขึ้นยืนนะคะทำความเคารพโค้งศีรษะนิดนึงนะคะ รวมทั้งมือที่เราอาจจะไว้ข้างหน้านะคะ แต่ถ้าท่านประธานเดินผ่านมาเนี่ยเราก็ต้องวางแนบตัวนะคะ และเพื่อให้ท่านประธานเดินไปก่อน และกรณีท่านประธานไปถึงประรำพิธีเนี่ยสายตาเราก็ต้องมองไปที่ท่านประธานนะคะ แล้วมือเนี่ยก็อาจจะกลับมาประสานไว้ข้างหน้าที่เดิมก็ได้ค่ะคุณผู้ชม และกรณีที่เรายืนฟังโอวาทนะคะคุณผู้ชมเราก็ต้องยืนให้ตรงนะคะ รวมทั้งสายตานะคะ ต้องตรงไปที่ผู้ให้โอวาทตลอดนะคะ เราจะต้องมี eye contact นะคะ เพื่อให้สื่อถึงความสนใจ ในการที่เราได้รับฟังโอวาทด้วยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะว่าการที่เราจะมีบุคลิกภาพที่ดีเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะเสริมสร้างได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ วันนี้เนี่ยตุ้มได้นำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับบุคลิกของการพัฒนาในเรื่องของการยืนนะคะ การยืนเนี่ยทำให้ตัวเราดูตรงเนี่ยนะคะคุณผู้ชม คนเตี้ยเนี่ยก็สามารถที่ทำให้ดูสูงขึ้นได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราฝึกฝนนะคะ ตั้งแต่เราเริ่มเป็นสาวหรือเป็นหนุ่มขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้สรีระของเราเนี่ยนะคะ ดูตรงอีกอย่างหนึ่งนะคะ กระดูกข้างหลังของเราเนี่ย ถ้าเราเดินหลังงอมากๆเนี่ย วันหนึ่งกระดูกมันก็จะงอไปตาม บุคลิกที่เราเดิน เพราะฉะนั้นเราพยายามฝึกฝนนะคะ ให้ลำตัวของเราเนี่ยตรงตลอดเวลานะคะ การยืนของเราก็จะดูสง่างามค่ะคุณผู้ชม เริ่มฝึกตั้งแต่วันนี้เลยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถที่จะส่องกระจกตัวเองที่บ้านก็ได้นะคะ หรือว่าให้เพื่อนสนิทนะคะ ลองมาดูนะคะว่าท่ายืนของเราโพสข้างไหนสวยยืนแล้วซ้ายหรือขวาจุดเด่นจุดด้อยของเราอยู่ตรงไหนนะคะ ยืนโพสท่าให้สวยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องยืนเหมือนแบบโมเดลยืนบนเวทีนะคะ แต่ว่าการที่เราอยู่ในที่ Public หรือในที่สาธารณะหรือว่าแม้กระทั่งการออกสังคมเนี่ยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง acting บุคลิกท่าทางทุกอย่างของเราเนี่ยทุกคนสังเกตค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ สังเกตของตัวเองแล้วก็เปลี่ยนบุคลิกของตัวเองนะคะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมการอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ แล้วก็การมีมารยาทนะคะในการเข้าสังคมนะคะ อยู่ที่ไหนใครๆก็ชื่นชมค่ะคุณผู้ชม และสำหรับตอนนี้นะคะก็ได้เวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับบุคคลในแวดวงสังคมกันนะคะ ว่าวันนี้ใครอยู่ที่ไหนกันบ้างเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ รวมทั้งไปดูภาพบรรยากาศนะคะของงานที่จัดขึ้นแบบ Professional กันค่ะ ซึ่งอยู่ในช่วงของ Fabulous Pro ค่ะ
ช่วง Fabulous Pro
Fabulous Pro วันนี้คุณตุ้มณิชยาพาคุณผู้ชมมากันที่งานเปิดตัว CHALACHOL Bangkok สาขาใหม่ล่าสุดที่ Central Festival Eastville กับคอนเซปต์ Style Icon ที่เน้นความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะบุคคล พร้อมนวัตกรรมขั้นสุดยอดแห่งแรกของ CHALACHOL Bangkok งานนี้เรียกได้ว่าตื่นตาไปกับ Style Icon ชั้นนำของเมืองไทย ที่มาร่วมเดินแฟชั่นโชว์ สร้างสีสันและความประทับใจกันไปสุดๆเลยค่ะ
วันนี้มาร่วมงานเปิดตัวร้านใหม่ของพี่สมศักดิ์ CHALACHOL นะคะ ก็คือที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ก็ เฮ้ยตื่นเต้นมากเพราะว่าไอคอนแต่ละคนเนี่ยคือคือเราอายุน้อยสุดเราเป็นเด็กสุดแล้วแบบแฟชั่นไอคอนแต่ละคนที่มากันเนี่ยคือตัวพ่อตัวแม่หมดเลยบอกก่อนว่าเมื่อกี้เราซ้อมตอนบ่ายโมงใช่ปะพี่แต่เมื่อกี้แอบกลับบ้านไปแอบไปทำเครื่องหัวมาเพิ่มเพราะว่ากลัวว่าน้อยหน้า <laughs> กลัวว่าน้อยหน้าทุกคนเราก็เลยต้องแน่นนิดนึงอะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะ เพราะว่าชื่นชมร้านชลาชลอยู่แล้ว คือเป็นลูกค้าประจำของร้านชลาชล แล้วก็ดีใจมากที่ได้เป็นเกียรติมาร่วมเป็นหนึ่งใน คนที่เดินแฟชั่นโชว์ในวันนี้นะคะ แล้วก็คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะรู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ เพราะว่าแม่ก็เป็นลูกค้าประจำของร้านชลาชลมา สามสิบ กว่าปีแล้วอะค่ะ
ก็เป็นการเปิดสาขาชลาชลสาขาที่ สิบเจ็ด นะคะ คุณสมศักดิ์เป็นการทำให้เห็นว่าอาชีพช่างผมเนี่ยเป็น ที่เป็นสากลได้ก็คือคุณสมศักดิ์ชลาชลนี่แหละ
อะไรที่ใส่แล้วเหมาะสมอะไรที่ใส่ออกไปแล้วสบายใจอะไรที่ใส่ออกไปแล้วมั่นใจนะเป็นตัวของเรานะครับในเรื่องการแต่งตัวหรือสไตล์เนี่ยไม่ต้องเอาใจคนอื่น แต่ว่าเราเอาที่เราเรามีความสุขในการแต่ง เราเอาที่เรามีความสุขว่าเมื่อออกไปแล้วเราพอใจและเรามีความสุข เราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำให้เวอร์วังอลังการมากเกินไป หรือว่าถ้าเราชอบที่จะเวอร์มันก็อดไม่ได้เพราะเราเกิดมาเพื่อจะสนองความสุขของตัวเราเองฉะนั้นหาสไตล์ตัวเองจากความรู้สึกแล้วก็จิตใจภายในในความรักความชอบในสไตล์ของตัวเองครับจะดีที่สุดครับ
แบบฉบับของพี่เปิ้ลเหรอคะ จริงๆแล้วพี่เปิ้ลก็เป็นคนที่แต่งตัวแบบแบบเนี้ยแต่ละวันก็ไม่เหมือนกัน แต่พี่เปิ้ลจะเน้นไปที่ว่าเฮ้ยมันต้องมีลูกเล่นอะไรนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะ
ถ้าเราพูดถึงแฟชั่น แฟชั่นมันมีความหลากหลายมาก แต่ละคนมันจะต้องหาจุดยืนของตัวเองให้ได้
จริงๆ เรื่องเรื่องผมนี้เป็นเรื่องที่สำคัญของผู้หญิงนะคะ แล้วเรื่องดูแลผมเนี่ยก็ต้องสำคัญที่สุดนะคะ ต่อให้ไม่มีเวลาที่เราจะสระผมหรือทรีทเมนต์ผมบ่อยขนาดไหนนะก็จะมีชลาชลนี่แหละค่ะที่เป็นคนดูแลให้ค่ะ
เพียงส่งภาพถ่ายของคุณที่มาพร้อมกับเสื้อผ้าหน้าผมแบบ Professional ภาพใดที่สื่อความเป็น Professional มากที่สุด รับไปเลยนาฬิกา Orient รุ่น The Explorer มูลค่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ส่งมาได้ที่ Inbox Facebook To be Pro ที วี การตัดสินของกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุด ประกาศผลวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้เท่านั้นค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับ Fabulous Pro ประจำวันนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่เดียวก่อนแล้วกลับมาพบกันใน To be Professional ครับ
To be professional.